นี่แม่ค้าเนาะ
โอเค
กล้องเราคืองามเนาะ
โอเค โอ้ยเริ่มทำตอนไหนเนาะ
เริ่มทำได้เกือบปีแล้วครับ
กิจกรรมดีไหม
ก็เรื่อยๆพอได้ครับ
เนาะ
ครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พูดถึงจะอธิบายว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน
ร้านนี้ตั้งอยู่บ้านดอนยมตำบลไคศรีครับ
อ๋อ
อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเลยจุดสร้างสะพานไทยลาวมาประมาณ500 เมตรครับ
ครับ
ครับผม
แล้ว ต่อวันจะมีลูกค้าประมาณกี่คน
ต่อวันก็ตอนนี้ก็ไม่เยอะครับประมาณ40-50 คนครับ
มันก็เยอะเนอะ
ครับผม
ก็เยอะ
แล้วอาหารที่จะขายคืออะไรอ่ะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบแล้วก็ข้าวกะเพราหมูกรอบครับ
เนาะ
ครับผม
ส่วนมากจะสั่งอะไร
ส่วนมากจะ ก๋วยเตี๋ยว มัน
มันแล้วแต่วันครับ
เนาะ
บางวันก็ก๋วยเตี๋ยวออกดีบางวันก็ข้าว
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ครับผมเสาร์อาทิตย์
แล้ว คุณแม่เป็นคนที่นี่ใช่ไหม เนาะ แล้ว แต่ก่อนที่จะทำร้านอาหารก็เฮ็ดหยัง
แต่ก่อนก็ส่งพัสดุครับ
อ๋อ
ครับผม
ในเมือง
พัสดุ
ในบึงกาฬ
ครับผมในบึงกาฬครับ
แล้วแฟน
แฟนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเบบีนี่ครับ
อ๋อ ครับผม
เอาเปลี่ยน
แล้วหมดเนอะ
<laughs>
ตำส้มตำค่ะ
เนาะ ภาษาอีสานเขาเรียกอะไร
ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง
แล้วก็อันนี้คุณแม่
อันนี้คุณแม่ค่ะ
อ๋อสวัสดี มาช่วยลูกนะ
ค่ะมาช่วยลูกค่ะ
ก็ขายดีไหม
ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ10 กว่าครกค่ะ
เนาะ
จ้ะ
แล้วตำบักหุ่งขายประมาณกี่ซอง
อะไรนะคะ
อันนี้ประมาณ
กี่บาทอ๋อกี่บาทใช่ไหมคะ
ไม่มีกี่คนมาซื้อ
อ๋อ ต่อวันเหรอคะต่อวันก็ประมาณ8-9 คนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อก็พออยู่ได้ใช่ไหม
พออยู่ได้ค่ะ
อ๋อแม่คุณแม่เป็นคนที่นี่ใช่ไหม เป็นคนที่นี่ไหม
เป็นคนที่นี่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะทำอันนี้เฮ็ดหยัง
ค่ะเปิดร้านชำอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ ขายส้มตำในซาเล้ง
อ๋อ
ค่ะ
อันนั้นก็ทำให้เหนื่อยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะตอนนั้นเพราะว่ามันได้ รอไปทุกที่ค่ะ
อ๋อ
ไปรอสมอง
ครับ ส้มตำอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ถ้าตำธรรมดาก็30
ถ้าตำปู
มั่ว ตำมั่ว40แล้วก็ตำทะเล60 บาท
ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า30 บาท
เนาะ
ค่ะ
บ่แพง
บ่แพงขายถึกๆบ่ได้เซาที
ครับ
ห้อยกัดมา
อยู่ร้านทิมทาง
เออ แล้วสนิทกับคนนี้ไหม
โอ้ใช่ค่ะสนิทค่ะ
แต่พอมันหัก
อ๋อ
คือหอย
โอ้ยอันนี้กัดนั่นน่ะเดี๋ยวลืมไปใส่นี่นะ
เอาไปที่เรียนหลานเรียนลูกอะ
เดี๋ยวนี้ สบายดีเลี้ยงหลาน
หลานกี่คน
เออหลานสองสาม
เนาะ
เออสามคนเลยเด้อัน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วโบเบะโบเบะ
ญาติ อันนี้เนี่ยนั่นนะมึง คนใหญ่ที่ถ่าย
โบเบะ
แม่เกิดหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
รูป เออ
อ๋อ พ่อแม่ก็เป็นคนที่นี่
เกิดที่นี่
ครับ คุณแม่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ไว้78 79 เลย
เนาะอ๋อครับครับ ยังไม่แก่เนาะ
เออ ยังบอกแก่
<laughs> สุขภาพดี
แอะแอะมาพอละแอะแอะมาพ่อแอะ
โอ้ยเอาไปเนี่ยสู่บ่อยู่
ว่าน้องอุ้มบอกน้ำแม่ดูนี่ แอะเอามันสมบอกดู พอแล้วลูกเพื่อนมันละนี่ พอแล้วลูก แอะแอะพอแล้วโบเบะ มาพ่อทิ้งพ่อทิ้งโบเบะ
ก็อำอีใบบุญกัดจนมาห้อยแขว
มึงแขนมันดูหันเห็นบ่ทางนี่
ยังซ้ำอยู่เท่าเดี๋ยวนี้
พี่แขนไหม
ให้จนบ่เป็น
โอ้
โอ
พี่น้อง้ในบ้านเราหง
กินจนเขา
เนี่ยลูกค้า
ลูกค้ามาใช่ไหม
ลูกค้าว่ะ
เขาเป็นจ้องให้อยู่นี่นะ
เอา มีเหลืองต้มยำหมูกรอบ
130บาทต้มยำ เลขบัญชีค่ะ
จ้าเอ
วันนี้เหรอ
ดีค่ะ
คนสวย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้องแฟน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เจ๊
พลอยสายใบบุญคนไหนเนี่ยคนไหนพลอยสายคนไหนใบบุญ
คนนี้ใบบุญครับคนนี้พลอยใส
คนนี้ใบบุญ
พลอยใส่กับใบบุญ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เป็นยังไงครับชอบกินข้าวที่นี่ไหม
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงค่ะ
เนาะ
ค่ะ
วันนี้กินอะไรกินอะไร
ยูทูบเบอร์น้ำเขาด้วย
วันนี้กินต้มยำค่ะ
เนาะ
ต้มยำหมูกรอบค่ะ
อ๋อครับ
ดีค่ะเลย
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
918 130 บาท
มานี่เร็วมานี่
ทำนั้นเหนื่อยไหม
ฮะ
ทำนั้นเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เนาะ เปิดกี่โมง
เปิด3 โมงค่ะ
แล้วปิด
ปิด แล้วแต่วันค่ะ
5 โมงเย็น 5 โมงแรง
4-5 โมง 5 โมงเย็นค่ะ5 โมง
6 โมง 6 โมงมีใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อ โอเค